ผมกินอีกครึ่งจานแล้วเด้ง
ไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกันครับมื้อนี้เดี๋ยว
กินเขายังครับเดี๋ยว
ผมกินก๋วยเตี๋ยว
ส่งเขาประกวดครับเดี๋ยว
อ๋ออันนี้ให้คุณ
บ่ได้เลย
หนึ่ง
บ่
ได้ผมกินได้อยู่แต่ว่าอยากให้พี่กินเขาได้ไหม
มันเป็นสร้าง
เจ้าตัวอะไรเพื่อน
เอาเลย
เดี๋ยวผมอันไหนถ้วยผมนี่
นี่ถ้วยเจ้า
อันนี้น้ำซุป
ผมอยากให้เจ้ากินเขากับคุณอูครับเชื่อผม
ได้เดี๋ยวตั้งกล้องกิน
อันนี้
แซ่บๆน้องกัน
แมนอันนี้น้องไส้หักผมเลย
เขาให้เป็นไอ้เหรอ
จะว่ากันได้
มีนายออนทัวร์ครับมื้อนี้นี่สุดยอดมากครับ โอ้ยเสียงดัง
เอาแป๊บเดียวผมหมดแล้วเด้งเผา
กินเจ้ากิน
กิน
ดูแลครับดูแลไม่มีปัญหา
เสื้อหอยเป็นอย่างไร
เอาสิจะมานั่งทั้งทีผมจะตั้งกล้องมานี่ผมจะวาง
ได้ แต่ข่อยอยากให้เจ้ากินกับน้องใช่
นั่งฟังนั่นได้ครับไปนั่งน้ำกันเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องเห็นมาทุกคน
เตียงหากล้องใส่ด้วยขอไทย
นี่นะครับบริลัม FC
เอาละมาเลยเอา
เอาละเด้อมือนี่
คนละ
เรามาโอ้เอาแล้วครับอาทิตย์นี้ของแท้มาก่อนมูเลย
อีหยัง
คนอ่างน้ำเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ทาพ่ออูเด้อูจะเพิ่งกินแล้วให้นายนัวซิมก่อน ยำโซ่นะเพื่อนเอกลักษณ์
เดี๋ยวละ
กับโบนูว่าซีเฮ็ดจังได้
แหม่แม่อยู่
บุรีรัมย์ FC แล้ว
เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวให้พี่เราก่อนโอเค
แล้ว โอ้ ส่วนเสียง
เดี๋ยวขออยากตั้งกล้องครับ
จังได
แกตัวใส่หมูเอออู้นี่
นะครับมึง
จังใดอะขอโทษแฟนคลับด้วยครับที่เฮ็ดตัวบดี
กะเพราหมดแล้ว
เอาว่าเหมือนเพลงเลย
เนาะคนที่นู่น
เดี๋ยวซุปก๋วยเตี๋ยวดีมากครับไม่มีปัญหา
นะ
เราต้องกล้องเขาเลย เห็นเขาก่อนเขาว่าเห็นเขา
ที่เฮ็ดตัวบดี แต่ผมว่าผม
เห็นเพื่อน
จริงใจคนหนึ่ง
จัดไป
เจ้าก่อน
แต่ที่นี่ครับครบทุกคน
ขอโทษอีหลีเพื่อน
บ่ห่อนน้ำบ่ห่อนหรอก
ครับผมครับ
นี่ห่อนแล้ว
ขอโทษอีหลี
กินอิ่มแล้วเมื่อนอนนั่นแบบนี้
ถอดแว่นออกมาหน้าเว้ยคิวเว้ย
นอนเว้นพร้อม
โอ้โหบาดถอดแว่นออกมา
อีสานเห็นผมรอบก่อน
นะครับที่นี่ซิม
น้ำอาบเต็มขึ้นนี่
อูเบิร์ดเหรอครับนี่ ยอดมากเลย
เสียนี่ไม่อยากถอด
แต่ผมอยากดวนก๋วยเตี๋ยวครับอยู่นี่
มาเลย
แต่อันนี้กินได้คือเขาไม่มีปัญหาครับ
เอาสื่อสารเสีย
ผมผูกสองเที่ยวแค่นั้นแหละ
ไม่อยากถอด
เดี๋ยวขอปรุงก่อนแป๊บนึงเด้อ
โอเคได้
เจ้ากินไหม
นะ
เจ้ากินไหม
อันนี้แก้วผู้ใดแน่นี่เดี๋ยวเอาแก้วเราไปก่อนแก้วเราผู้ใดแน่
ผมนี่หรอกเจ้าแก้วกูเลย
แน่ผมมีไหน
เฮ้ยอู้กัน
เอาแก้วเราก้อนเว้ย
พอ
เอาคุณจะมาแหย่ครับเห็นมั้ย
โทษนะครับที่
เนาะ
สนิทกันครับก็เลยเอาทีลาทีละยังได้เห็นทุกคนครับ สนิทกันแล้วครับเพื่อนกันทุกคนเลย
นี่ยังนี่
เมื่อคืนของสาบานเป็นเพื่อนมันมู
มันมีอยู่ เป็นหมู่กันแล้วอันนี้ห้องอูอันนี้แก้วนี้
เป็นโม่กันนะครับ
เออ
อย่าขึ้นรายการหนึ่งนะเพื่อนนะกันที่
รายการ
เราสาบานกันให้
ในอัน
เอาแล้วนะโชว์นะโชว์นะ
โอ้ยโซ่
อย่าไปบอกถึงมันนะ
เฮาถึง บอกไงโอ้
โอ้เอานี่โอ้
ไอ้ขอบอกเด้ออีหลี
เนาะ
สิ่งมันบ่ดี เฮา
โอเค เอา
เสื้อเฮานี่เป็นหยังเนี่ย
ไอ้นายวางไหน
เสื้อเฮานี่เป็นหยัง
อะไรเพื่อน
เราต้องกินโซดาครับมันจะได้รักษาตับห้องยังไง
สิ่งมันบ่ดีต้องไปบอก
เอาจังไหนเริ่มไปนี่
ยัง
มีตับแล้วได้นี่
เอาฟันเลย
เดี๋ยวผมขอปรุงแป๊บนึง พริกก่อนครับ ชูก้า
มันมา
นั่นนี่
วัดการเห็นเพื่อนครับ
แมน sugar
พริกเขาเอิ้นยังพริกอะภาษา
chili
ชิลลี่
sugar chili
เอาซอสพริกเขานะเพื่อนซอสพริกดิ
ซอส chili sauce นี่เด้มึงเขียนอย่าง chili sauce
โอ้ chili sauce
อันนี้ดิ
อันนี้แซงโส
ใส่อะไรอยู่วะ
โอ้ยเถียงไป
อีสานแท้
เอ้ย
ใส่กะปิกะปิ
ขาดอะไรครับแตงนัว
ขอบคุณหลายครับที่มาเยี่ยมมายามกันครับคืออู
ก็บ่ฮู
ก็ติดตามช่อง้อูเพื่อนครับ
ว่าสิคิดจั่งใด
สอง
หัวใจถ้า
กินได้เป้เลยนี่หิวด้วย
ลายต่าง
เอากินไหมกินไหม
กินเลยกินเลยกินเลยเอาน้ำส้มนะก่อนเอาน้ำส้มนะมอน
น้ำส้มน้ำส้มมิรินดาเด้อ
มิรินดาบอกเขามิรินดาบอก
บ่น้ำสมเนาะ
เขาเอิ้นเลมอนบอกน้ำส้ม
บ่ vinegar
เวเนก้าอ๋อ
ฮักอีหลีน้องชาย
ครับผมครับ
อีหลี
ผมไม่ได้กินง่ายนะว่า
อย่าเพิ่งกิน
เอาไม่กินยังไงเขาเปิด
ผักเต็มๆเลยครับผักแบบสุดยอดมากเลยร้านนี้สุดยอด
มี พริกบ่เนี่ยโอ้มีพริก
นี่ครับพามาต้อนรับร้านยายซ่าครับร้านดัง
ลูกโดดบ่
เออลูกโดดมีวะ
บ่มีมีแต่ผักสด
บ่มีแต่แม่โดดเอาบ่
ไม่บอก
ความจะลุยกันมานานหรอวะ
เอา 1 2 3
เราจะไปอยู่เยอะเพิ่งไรเว้ย
5 4 3 2 1เอาไป
จับไป
เอาแตะปูให้มันล้มโตครับมันชิมได้
จอปอ จอปอ
ป่า เอาขอเอา
เดี๋ยวใจเย็น
แนวบัง
นัดเดียวผมกะ
น้องใจเย็นใจเย็น
ลงกะนัดเดียว
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
บาท ของแต่น้องอูไหม
ใจเย็นเย็น
เดี๋ยวครับขอเพิ่มรสชาติแล้ว
ใจเย็นเย็นจะเอา
อันนี้ว่อมรอดเลยนี่กินกะเพรารอดเอาไป
ใจเย็นเย็น
เอา action เลย action เลย
5 4 3 2
5 4 3 2 1 action
พี่โจวางไหนก่อนพี่โจวางไหนก่อน พี่โจวางไหนก่อน
5 4 3 2 1 action
Action เฮ้ย
เอายัง
เอา5 4 3 2 1
ใจเย็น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 
action
เราสู้กันครับ
โอ้ไปเลย
บอกว่า
ตาม
ไป
อะไร
เอากินเลยครับกินเลย
บอกคนซื้อๆคนซื้อๆ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
บ่
ชิมน้ำ
ไปน้องเฮ็ดแบบนี้
สู ด
บ่เอา
แน่มีคนมากำกับอีกไปที่นี่
หวานดีหวานดี
ใจเย็นเสื้อไอ้นี่คุณ
<laughs> หมดแล้วอีสองคำอีวะ
เห็นไปเลย
หมดแล้ว
วันนี้เน้นบรรยากาศครับตอนรับ
หนูกี่ไรกดดีๆ
เมื่อนายของตัว
บอกบอกตามบอกนะ
ผมเมาแล้วครับเด้อ
เดี๋ยวธนู โอ้ไม่รู้กี่ไรกี่ไรก็เจ้าอีกเลย
อีอย่างนี้เจ้าโง่ยังกินแม่เลยไหม
เจ้าก็กินได้ไหมไม่ได้ไหม
เอาว่ากินแพงเลย โอ้เผ็ดอีวะ
ขอโทษ
พริกผู้อีวะ
กินก้อนกินเขาก้อนครับ
ขอโทษเรียนโตก็ดี
กินเขา
อย่ามากครับไอ้ยังเลยนั่นสุดยอด ลูกชิ้น2 ลูกครับ จาน30 บาท
โอ้
แห้งหมดแล้ว โอ้มันไร แค่ชาวบ้านมันแล้ว
โอ้เงินไหลเงิน
เจ้าแผ่นไผ่เงื่อนนะครับ พี่ผู้เผ็ดอี เอาไอ้นี่แม่เจ้าพ่กินบ่ยีดิ คนละเคียงเจ้างางางงางอยู่ดิ
เดี๋ยวถึงง่ายไม่กินเดี๋ยวถึงง่ายครับ
โอ้ยพอแล้วป่ะเนี่ย
แซ่บมากสุดยอดครับ บัวเลย
โอ้ย
โหดีว่ะ
โหดี
เอาเลยหัวหรอก
ใส่หัว
เราเผ็ดอีอยู่
คน
โอ้ต่อสู้ต่อสู้ครับต่อกลับมาครับ
อมลึกไหม
นี่ครับกะเพราเนื้อเปื่อยสุดยอดมาก หนูเป็นคน ตั้งครับเมนูเยอะเยอะ
กูบนย่อมกันเหรอวะ
ไม่ยอมเงิน
สูบแรงๆสูบแรง
ไม่ออกดังนะเพื่อน
จัดไป
บ่ได้สิไปหาเพิ่น
บอกทางเขาถือว่านั่นน่ะ
บ่แม่ใจเจ้าของ
เนี่ยเอาอีกแล้วบัดนี้
ดอง
บ่ถือหรอกบ่ถือบ่ถือ
เดี๋ยวผมคุยกับหมูผมแล้วแป๊บนึงผมคุยกับหมู
บ่ถือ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 
เฮ็ดดีปาน
เอามานี่ก่อน
เขามีเรื่องเป็นเรื่องเป็นงานไหมเรียบร้อยแล้ว
ตายแบบนี้เขาเป็นห่วงเขามีงานรถพี่น้องเขาลง ไปร้องเพลงเสีย
บ่แม่นเจ้าของว่าสิรัก
โอเคเพื่อนวางไหน
กดมาดิ รัด
วางแล้วนี่
เท่าไหร่ครับ
โอเคบ่โอเคบ่
นี่ทั้งหมดเท่าไหร่
เขาว่างแล้วโอ้ย
แม่นน้องเลยวะ
เขาว่า
โทรหาเขาไหมเขามีเรื่องอะไรเขาจะปรึกษา
ก๋วยเตี๋ยวสี่ถ้วยผัดกะเพราสองเท่านั้น
เท่านั้น
มีครับโซดา เออโซดาน้ำแข็ง น้ำแข็งฟรี
เข้าใจบ่
พิเศษเลยครับ
320 บาทครับผม
สามยี่เหรอ
ครับผม
โอ้เข้าใจบ่
เดี๋ยวผมยังเขาออกไปก็ได้เพื่อน
เอาได้ก่อน
เขาออกไปก็ได้
พอพอแล้วโอ้แล้วมันจัง
เดี๋ยวแรกเขาเลี้ยงเนื้อย่างนะครับไง
ไม่ยากไม่ยาก
ลองท่อนมาครับ
เอาอีก
พอนตัวเอาอยู่นี่
เอ้ยชื่อของเขาอยู่
เออ แทบหมดเลย
เอาโทรศัพท์เห็นหรือเปล่าเนี่ย อยู่ไหนมา โทรหาพี่ก่อน เดี๋ยวโทรหาพี่เลย มึงมีเบอร์เอาป่ะ
เขารถขวมอยู่บุรีรัมย์เขาว่ามีบุรีรัมย์ไปร้องเพลงถูกเขาฟังเสยเขาจะเป็นจิต